สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ผมจะพามาดูช้างพังนะครับ ในทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับ นี่ก็เป็นช้างพังแม่กำไลนะครับ เนี่ยพังกำไลครับ นี่ก็เจ้าของก็ได้เอาลงน้ำกินน้ำเรียบร้อยนะครับ กินน้ำเรียบร้อยแล้วก็ได้เอามาผูกกินหญ้าแล้วนะครับ นี่แหละครับ แม่สาวรูปงามครับผม นี่เจ้าของเพิ่นก็ได้เอาอ้อยครับ เอาอ้อยมาให้กิน นี่แหละก็อยู่ติดติดน้ำครับ ใกล้ๆน้ำนี่ฟังนี่ เป็นน้ำครับ ก็ได้อากาศเย็นๆครับ ช่วงแรงๆน้องก็อิ่มแห้งครับมื้อนี้แม่กำไลเบิ่งท้องเพิ่นก็ฮู้แล้วครับ อิ่ม เป็นช้างพังที่สวยอ้วนปุกลุกอีกเชือกครับผม เจ้าของเพิ่นก็ดูแลดีครับ เลี้ยงดี นี่ก็ผูกโซ่ยาวครับพูนฟังพุ่นให้เพิ่นได้กินน้ำถึงน้ำน้ำครับยามเว้นเพราะว่ายามเว้นอากาศมันร้อนครับผม นี่แหละครับ นี่ดำเปิดเบิ่งการกินการอยู่ของเพิ่นครับ นี่ก็กินอยู่ครับยำบ้วยบ้วยบ้วยจังซี่ล่ะพี่น้อง เป็นช้างพังที่นิสัยดีอีกเชือกหนึ่งแหละครับนี่แหละครับ สาวรูปงาม แม่กำไลนี่ครับ มาเบิ่งการกินของเพิ่นครับก็ช้างเชือกนี้ก็เคยได้ไปแห่งานกับสีดอขุนเงินอยู่เรื่อยๆครับ เพราะว่าเป็นช้างทีมงานเดียวกันกินแซ่บครับนี่ อาหารของเพิ่นนี่ก็ควรแจกครับก็มานั่งรอ กลับจากไทยแม่วาสนามากะมาหาแม่กำไลครับ ครับนี่ผ่านทางมากะได้มาถ่ายไว้ก่อนครับ อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้หู้สมาชิกของเฮาครับผม นี่แหละแม่สาวรูปงามอ้วนแห้งครับ ตุปุ ก็มาอยู่บ้านก็สร้างบ่ได้มีงาน บ่ได้เฮ็ดอีหยังครับก็มีแต่กินครับกินกับเล่นกับนอนครับผม ก็สิอ้วนๆจังซี่ล่ะครับ ก็ได้กินอ้อยครับกินอ้อยอย่างสบายใจแล้วครับ นี่ก็ เจ้าของเพิ่นก็มีต้นกล้วยน้ำครับนี่ ต้นกล้วยที่เพิ่นไปตัดมาให้ เอาไว้ถ้ากินสลับกันครับกับอ้อยเพราะว่า กินแต่อ้อยกะ สิบ่ดีปานใดครับเพราะว่าอ้อยนี่ น้ำตาลหลายแล้วก็ กินหลายๆเฮ็ดให้ร้อนในครับผม นี่สาวรูปงามครับ แม่กำไลของเรานี่ก็ นี่แหละครับเพิ่นสิกินแก้มจังซี่ล่ะพี่น้อง กินอ้อยน้ำแล้วก็กินต้นกล้วยน้ำครับ นี่กินแก้มกันไปเรื่อยๆครับ อืมเบิ่งการกินของเพิ่นครับ นี่แหละครับอากาศเย็นๆอารมณ์เพิ่นก็ดีแน่ครับผม อารมณ์ดี อากาศเย็นสบายครับ พูนฟังพูนก็สิเป็นแม่น้ำมูลครับ เอฟ ซี เป็นแม่น้ำมูลเด้อครับเด้อพูน ยาวมานี่แหละครับ สร้างเฮาก็สิได้กินได้เล่นอยู่แม่น้ำมูลนี่แหละครับ ได้กินน้ำเล่นน้ำ นี่ครับเจ้าของเพิ่นก็ได้ ผูกแล้วก็ได้เข้าบ้านแล้วครับ ก็ได้เอาอาหารให้เพิ่นได้กินครับ ให้ได้กินเต็มที่แล้วครับประมาณสามทุ่ม เพิ่นก็สิได้มาโยนหญ้าอีกครับมาโยนหญ้าอีกรอบหนึ่ง กับบัดนี้ก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าแล้วครับ ตอนเช้าเฮาก็สิเอา สร้างนี่แหละครับไปลงกินน้ำอีกเที่ยนึงก็ให้อาหารครับ ก็สร้างก็ ให้อาหารเป็นเวลาพี่น้อง มื้อละหลายรอบครับ เพราะว่าคันเฮาฮะเฮาให้ตลอดนี้ การกินของเพิ่นเพิ่นสิกินบ่หมดครับ สิกินเหลือนะ ก็เฮาก็ต้องคอยให้ไปเรื่อยกินหมดแล้วก็ให้ใหม่ครับ นี่แหละครับอ้วนอีหลีอิ่มอีหลีครับมื้อนี้ แม่กำไลสังเกตเบิ่ง ท้องครับ นี่ท้องของเพิ่น นี่แหละครับสังเกตเบิ่งท้องเพิ่น นี่ กินแบบชิวๆล่ะครับ นี่แหละครับเพิ่นว่าช้างพังยืนแบบสวยๆ ก็เชือกนี่ก็สวยบ่มีหม่องติอีหลีครับแม่กำไลเฮานี่ อ่าก็บ่ทันถึงเดือนครับ เพิ่นก็ได้เอาแม่กำไลนี่ล่ะไปผสมพันธุ์ล่ะครับผสมพันธุ์กับพายทองคูณ ที่ผมเคยได้ถ่ายให้เบิ่งล่ะครับพายทองคูณน่ะ ก็ผสมไปแล้วครับ แต่ว่าก็บ่ทันรู้ว่าเพิ่น สิติดลูกบ่ติดลูกครับ ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง กินหญ้าดีแขวเพิ่นก็ยังดีอยู่ครับ เป็นแขวเป็นฟันเพิ่นยังดีกินไม้กินอาหารได้ หลายครับ ถ้าแม่นช้างที่ว่าสุขภาพฟันบ่ดีนี่ก็ สิยากเด้พี่น้องการกินการอยู่ก็สิยากก็เฮ็ดให้ บ่ค่อยสมบูรณ์ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรอบๆครับ เบิ่งเนื้อเบิ่งโตเพิ่น ยังอ้วนท้วนสมบูรณ์บ่ อ้วนปานหน่วยบักโตนล่ะพี่น้อง แม่กำไลเฮานี่ กินจั่งซี้ล่ะครับเล็มอาหารเล็มหญ้ากินจั่งซี้ล่ะ เป็นธรรมดาของช้างทุกเชือกแหละครับการกิน ที่เป็นลักษณะส่วนตัวของเขาครับ เจ้าของเพิ่นก็ได้ดูแลดีครับ กินดีอยู่ดี นี่เบิ่งการกินอาหารของเขาครับ กินไปเล่มไปครับ กินกล้วยน้ำแน่กินอ้อยน้ำแน่ครับแก้มไปเรื่อย ก็คือคนล่ะพี่น้องคือคนกินข้าวบ่มีกับกะ สิบ่แซ่บปานใดครับ อันนี้เฮาก็ต้องกินข้าวต้องมีกับข้าวนำ จั่งสิแม่น สาวรูปงาม ก็ถ้ามีโอกาสผมก็สิถ่ายช้างเชือกใหม่ๆครับ ที่ว่าผมบ่ทันได้ไปถ่ายให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งครับ ครับผมก็ฝากติดตามช่องนำเด้อครับเด้อช่องสีดอขุนเงินครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับทีมงาน ได้ทำคลิปดีๆให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมครับ สวัสดีครับ